อ้าวบุญพารวย พี่ได้ยินข่าวว่าบอกกับปูว่าปูฝันแล้วเมื่อคืนเนี่ย
เอาฝันแล้ว
ฝันแล้ว
ก็ยังว่าฝันดีคักก็ยังว่า
บอกโอ้ FC โทรมามื้อนี้รับบ่ขาดเส้นค่ะ
โทรมาแจ้งแล้วบอกว่าโอ้โห น้อยว่าซั่น
ฝันคัก
คือฝันจังซี่ว่ามันสิเป็นไดเลขเฮามันสิเป็นตาถือบ่คือจังใดว่าซั่น
ฝันคือเมื่อกี้บ่ล่ะเน้นบ่ล่ะย้ำบ่
นี่มันจ่อมือออกแล้วเพิ่น ว่าเพิ่นเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังว่าเป็นจังได
จ้ะ รับฝันจังไดเนาะ
ว่าฝันจังไดก่อนอื่นน่ะเอาตัวเลขที่ ร่วมเบ็ดเสร็จน่ะมาโชว์ให้ FC เบิ่งซะก่อน
อ๋อ
ค่อยฟังฝันแต่ว่าเพิ่นฝันน่ะมันเป็นเลขตัวใหม่มาหรือแล้วแต่ผู้ใดสิตีจังไดเดี๋ยวเพิ่นเว้าว่ามันฝันมันเป็นจังซี่เนี่ย
อ๋อแม่
มันสิเป็นจังไดล่ะน้อยเฮา
จ้ะ ให้เพิ่นฟังเอาตัวเนาะตีช่วยกัน
เป็นจะได้แก้บนอีกว่าเฮาว่าซั่นว่า
อืม
คันเข้าอีกว่านี่นี่แก้บนให้ใหญ่กว่าเก่าให้คนเต็มวัดอากลากเด้อน้อยเด้อว่าซั่น
โอ้ย คนกิ้งข่อยลุก ลุกยาก
มื้อนั้นก็คนหลายพอแห้งแล้ว
อุ้ย แต่มันลุกคักลุกแน่
ผลไม้นี่เอาอย่างละขั้นรถโลดน้อยว่าซั่น
งวดเนี่ย ติโถ
เอาหยังล่ะซื้อเขาน่ะปู่ซั่นดอกว่า FC สิโอนมาอยู่ว่าซั่นเขาเจ้าสิถือกันเบิดประเทศงวดนี้ว่าซั่น
คนกิ้ง บ่ต้องห่วง FC เฮาใจบุญอีหลีบ่แต่ว่าเอ่ยหยัง
FC เพิ่นสิโอนมาอยู่
อะ
FC เฮามีแต่ผู้ใจบุญสุนทานงวดนี้สิแก่ผลไม้มาผู้ละรถ ว่าซั่นเล่าเว้าดินี่
FC น่ะ ปูว่าน่ะติ
สิแม่นความเล่าบ่แต่เบิ่งเด้อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคือขนคิงลูก
FC น่ะผู้ที่มาซอยน่ะสิแก่ผลไม้แก่ของมาแจกโรงทานแก่มาผู้ละรถระหว่างที่
อ๋อ แม่สังคมเธอจำได้บ่ที่เคยแก่กล้วยมาเป็นขั้นรถงวดนี้น่ะถ้าแม่ถึกแม่สิแก่ไปถวายปู่เลยว่าซั่น
น่ะเห็นบ่
เออแม่อยู่อำเภอสังคมเพิ่นปลูกกล้วยขาย
กล้วยบ่
ใช่
บ่ต้องเอาไปไกลเอามาเทไว้เฮียนบุญพารวยนี่ล่ะสิเดี๋ยวสิขายให้ดอก
<laughs> บ่ได้บ่ได้แก่ไปพุ่นว่ามื้อนั้นเฮาบ่มีรถแก่ไปอีหลีได้ของหลาย
บ่ เอาจังซี่บาดนี้เฮาก็สิเอาตัวเลขมาโชว์ดูตัวเลขเพิ่นอยู่ไส
อันนี้
สิอธิบายก่อนมันจ่อมือมาแล้วเฮาต้องเน้นย้ำดูๆเนาะ
นี่
เพราะว่าตัวเลขทั้ง4ชุดเนี่ย บางช่องนี่คือกันเป๊ะบางช่องบ่คือกันเป๊ะบางช่องก็ให้เครดิตว่าปู่ร้อยเอ็ดอยู่บางช่องบ่ให้เครดิตว่าเลข
แม่นจ้ะ
แนวอื่นไปแนวอื่นแนวอื่นไปก็มีแต่ว่าอันนี้ขอเน้นย้ำนะครับปู่ร้อยเอ็ดปล่อยก่อนใครเลขซุมมื้อนี้
แต่ว่าก็หลายช่องอยู่ให้เครดิตปู่เนาะ
หลายช่องเพิ่นก็ให้เครดิตอยู่ของปู่ร้อยเอ็ดมาจากช่องบุญพารวยใจบุญพารวยก็ว่ากันไปแต่ว่าช่อง
เอาไปได้ ปู่ไม่ได้หวง จ้ะ จ้ะปู่
หลายช่อง ก็เอาไปเป็นเลขเจ้าของก็มีแต่ว่าอันนี้ก็บ่ได้ว่าดอกเอ้า
จ้ะ แล้วแต่
แล้วแต่ว่าอันเถอะ FC เพิ่นก็เบิ่งอยู่เพิ่นก็ฮู้อยู่ดอกว่า
ค่ะ เอาแคปจอไว้คุณพ่อคุณแม่
เห็นไว้นี่ แคปจอไว้เด้อครับเด้อ
อันนี้คือ
เอาอธิบายสู่ฟังว่าเลขหยังเป็นเลขหยังอธิบายสู่มันฟัง
เลขที่ว่า872นี่เป็นที่ว่าเฮาบวงสรวงมื้อนั้นเนาะจุดธูปแม่นบ่จ้า
เลขจุดธูปแต่ว่าหั่งบ่แม่นเฮาจุด
จ้าเพราะว่า
เฮาน่ะจุดบ่ติด
แม่นล่มแบบล่มมาเลย
ช่วงเฮาสิหยิบธูปขึ้นหยิบธูปขึ้นมาจุดนี่ลมมาบ่ให้จุดเลย
จ้าพ่อจำก็เลยว่าแสดงว่าปู่ให้ตัวนั้นแล้ว
แปลว่าปู่ให้ตัวนั้นล่ะ
ค่ะ
ว่าซั่นปู่บ่ให้อีกดอกว่าซั่นก็สิให้ตัวนั้นล่ะแต่ว่าบัดนี้มีแม่ค้าลอตเตอรี่เนาะ
พ่อค้า
พ่อค้าลอตเตอรี่เพิ่นก็เลยมาหยิบธูปที่จุดบ่ติดนั่นล่ะมาปักอีก
จ้ะ จ้าแม่น
ก็เลยใหม่มาเห็นเป็นตัวนี้
ค่ะ872
เน้นย้ำนะครับตัวนี้บ่แม่นเลขปู่ร้อยเอ็ด
จ้ะ
แต่ว่าเป็นเลขในพิธีบวงสรวงเป็นเลขธูป
จ้ะ
วันต่อไปว่า2ว่า8
<laughs>
บาดนี้ต่อมาอธิบายเรื่องเลข
ต่อมาก็เลขปู่ร้อยเอ็ดที่ปล่อย3ตัวก็คือ473
473
แต่ว่าปู่ปล่อยล่างก่อนได้มือน่ะมันว่า
แม่น
ปู่จะชอบปล่อยล่างก่อนต่องวดก็จะมี31 32 35และ37เน้นเมื่อวานนี่ที่เราเอาคลิปก็คือเน้น32แล้วก็กัน31จ้ะอันนั้นก็มาปล่อยกลางงวดก็คือ473แต่ตอนงวดอีหลีก็คือปู่ฝันที่เธอว่าอย่างก็บอกกับเธอน่ะ2 6 2 2 1 7 2 1 3 7น่ะ
ปู่ก็ยังเน้นย้ำคือเก่านี่ในส่วนตัวเลขทะเบียนรถไอ้เพิ่นเอารถมานิมนต์ไปเฮ็ดกิจนิมนต์
อันเนี้ย ค่ะ
ไปสวดอีหยังจักอย่างนี่ล่ะ
ค่ะ ยังเน้นไปทะเบียนคือเก่า
เหมือนเดิม
อัน6 สนี่หนูบ่เข้าใจ
6 สนี่ล่ะเราเว้าดูน่ะ
ไม่
6 สนี่มันแม่นอีหยังวะน้อย6 สนี่แม่นหยังน้อยเว้าดูดูอัน6 สเอ้าสก็สเสือสมันสิเป็นหยังแน่ปูก็เป็น2เป็น3เป็น4
0 2 3 4
แล้ววันนี้ในกรณีนี้นี่คือ4มันมีอยู่แล้วนี่เห็นบ่4มีแล้วไป
มีแล้วค่ะ473
2มีไป
ก็32
แล้ว3มีไป3มีแล้วมันสิเป็นตัวใดนั่นซั่นน่ะ
6 ส
หรือสิ60ซะ
63
ตัวที่มันยังบ่มีแต่ว่าอันนี้ก็บ่รู้คือกัน
ต้องรอโค้งสุดท้ายอีกเนาะ
ต้องรอโค้งสุดท้ายของปู่แต่ว่าเลขทะเบียนนี่เราเว้าดูอยู่งวดนี้ก็ได้
จ้ะ คือจัง2895
เราติดใจเลขซอนี่ล่ะ
ซอนี่ติ
ซอนี่ซออย่างน้อยว่าซั่น
ซออย่างน้อยบาดนี้ปู่ให้ปริศนา
อย่าปึกเด้อน้อยเด้อซอนี่ซออย่างน้อยอย่าปึกเด้อเพิ่นว่าจังซี่คันปึกนี่บ่ได้การนี่อย่าปึกเด้อน้อยเด้อเพิ่นว่าจังซี่
ว่า FC คือมีแต่ผู้ฝันดีๆแท้เนาะในกลุ่มน่ะเนาะ
โอ้ฝันดีครับ
ค่ะ
เพิ่นฝันดีครับกวดแขน FC มีแต่ผู้ฝันว่าฝันได้ข้าวน้ำซ้ำปลามีแต่ผู้แนวได้ฝันว่ามีคนมาร่วมเฮ็ดบุญเฮ็ดทานกันเต็มสาธุเด้
ค่ะ คุณลูกคนกิ้งลูกนะ
อบารมีปู่บารมีปู่ที่ไปบนไว้คือปู่ดอนม่วง
ค่ะ
เนาะ
จ้ะ
กะสาธุบารมีปู่ร้อยเอ็ด
ค่ะ
จังไดงวดสิฮอดนี่ ให้เอฟซีเฮา ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาที่กำลังรับชมเฮาอยู่นี่ ให้ได้โชคได้ชัย ให้ถืกฮอดสามตัวบนสองตัวล่าง ให้ได้ปลดหนี้ปลดสิน ให้เบิดทุกข์เบิดยากสู่คู่สู่คน
นี่ก็ว่าปู่จะงวดสุดท้าย
งวดสุดท้ายนี่งวดนี้ แต่ว่าคันสมมุติว่าเลขเข้างวดนี้เนาะ
อาจจะได้อีก
ปู่อาจสิบนต่อ เบิ่งกระแสเอฟซีก่อน เพิ่นว่าจั่งซั้น ถ้าอยากให้ปู่บนต่อ ปู่ก็สิบนให้อยู่
ค่ะ
แต่ว่าปู่มาเปิดเผย อยากให้ปู่เปิดเผยตัวเถาะ ปู่เห็นปู่แพกลางน้ำแล้วว่าซั่น
นั่นล่ะ แต่ว่าเอฟซีว่าดีแล้วล่ะ ที่ปู่บ่มาเปิดตัวน่ะมันดีแล้ว เพราะว่าปู่สิอยู่ยาก
แม่น บ่แม่นอยู่ยากซื่อๆ เปิดตัวที่ไหนเลขหลุดที่นั่น
ใช่ ใช่ อีหลี อีหลีตัวนี้
สังเกตเลย ถ้ามีการเปิดตัวแล้วมีการ
ชูไอ้เนี่ย
มาชูป้ายชูหยังเนี่ย ที่ไหนน่ะ
หลุด
หลุด แล้วก็แตกสานะโมกันไป
โอ้ย หนูขนคิงลุกที่เว้าเรื่องปู่แหม มันเป็นจังได๋ก็ตอนนี้
แล้วก็อีกแนวหนึ่งฝากฮอดพ่อแม่พี่น้อง วันที่
1
วันที่ 1
กุมภา
กุมภา
จ้ะ
วันที่ 1 กุมภา ปู่ก็สิบวงสรวงใหญ่อยู่หั่นอีกคือกัน บวงสรวงใหญ่อยู่
วัดป่า
วัดป่าพระนาไฮ
ค่ะ
วัด จำไว้เด้อพี่น้อง วัดป่าพระนาไฮ
บ้านหยังก็ บ้านสินเจริญ
เป็นวันที่ 1 กลางวันนะครับ บ้านสินเจริญ ตำบลเตาไห อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี
ว่าสิเฮ็ด อัน ได้ยินข่าวว่าโรงทานก๋วยเตี๋ยวพุ้นตั๊ว
โรงทานก๋วยเตี๋ยว โรงทานอีหยังหลายสิ่งหลายอย่าง มื้อนั้นขนมน้ำอีหยังเยอะแยะไปหมดแต่ว่ามื้อนั้นคนเรือนแสน
เยอะแยะ โอ้ย
คนเรือนแสนเลย ว่าแม่นทุกปี ปู่ไปเฮ็ดทุกปี
จ้ะ
ปู่เพิ่นว่าเพิ่นไปเฮ็ดทุกปี ปีนี้คือปี
ที่ 3
ล่าสุดปีที่
ปีล่าสุดจ้ะ
เนี่ย ปีนี้น่ะ
ขนคิงลุก
ทุกปีก็คนเรือนแสน ปีนี้ก็คนเรือนแสน แต่ว่าหมอลำนี่ดังครับ หมอลำซุปเปอร์สตาร์ หมอลำดัง ตอนนี้ขึ้นป้ายให้เฮาแล้ว
เข้าไปเบิ่งเลยค่ะ ปักหมุดเลย เห็นเลย
ปักหมุดเลย เห็นเลยวัดป่าพระนาไฮ
จ้ะ
ปักหมุดเข้าไปเลยวันที่ 1 นี่
1 กุมภา
1 กุมภานี่ จ้ะ เป็นหมอลำผู้ใดผู้ใด โอ้ย คนสิมาหลายมื้อนั้น
หลาย แต่หมอลำดังเนาะ
เออ คือเบิ่งเล่นหมอลำมื้อนั้น เขาเจ้าจ้างต่ออีก 2 ชั่วโมง ก็เลยบอกว่า โอ้ย ต่อบ่ได้ดอก เดี๋ยวเจ้าอาวาสเพิ่นสิว่า เพราะว่าขอเขาเจ้าว่าเล่นแค่ 3 ชั่วโมง ปกติเล่นแก้บนเขาเจ้าสิเล่นชั่วโมงครึ่ง 2 ชั่วโมง
แม่นนะ ค่ะ
แต่ว่าคันถืกงวดสิฮอดนี่ หมอลำคู่เก่าเพิ่นว่าจั่งซั้น
คู่เก่า
เอาคู่เก่าเด้อหน่อยเด้อ ว่าซั่น ว่าแม่นว่าเบิ่งนำเฮานี่เดี๋ยวนี้ แต่ว่าก็ถ่ายรูปอยู่ดอกว่า ถ่าย สิแม่นเห็นในยูทูบหรือใดก็บ่จัก
เธอสังเกตเบิ่งบ่ เดี๋ยวเธอสังเกตเบิ่งบ่ มื้อที่หมอลำลงขึ้นลมเนาะ ขึ้นลม
ก่อนสิขึ้นก็ลมมา
ไม่เอาครับ
ก่อนสิขึ้นเนี่ย ลมวือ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 มาเลย ลมเฮ่อเฮ่อมา ใบไม้ร่วงกันเป็นระนาว แล้วหลังจากนั้นเล่นไปเหตุการณ์ก็ปกตินางรำรำในช่วงนางรำรำก็ลมบือๆมาล่ะ เหมือนว่าพ่อจ้ำเพิ่นบอกว่า เพิ่นมาอยู่ดิ ภูมิน่ะเพิ่นมา มาเต็มอากลากเลย พ่อจ้ำว่าจั่งซั้น มาเต็มอากลากเลย
บริวารเพิ่น
เออ มาเบิ่งหั่นนี่
มาเบิ่งหมอลำน่ะ
เอามาเบิ่งหมอลำน่ะเต็มอากลากเลยดิ ลากว่าซั่น พุ้น ยืนเต็มอากลากว่าซั่น พ่อจ้ำเว้า โอ้ย เว้ามาขนคิงลุก
บ่
กะบ่หัวซากะจนหมอลำจบพุ้นล่ะ พอดีหมอลำจบ ร้องเพลงสุดท้ายจบปั๊บ หมอลำเว้าลาเว้าหยังเรียบร้อยจบปั๊บแม่นบ่ ลมวืดมาอีก
ขนคิงลุก
มาศักดิ์สิทธิ์คักแน่
เฮ้ย ลมหมุนแฮง
ปู่ดอนม่วง
บ่
จ้ะ
จังว่า โอ้ย เหลียวหาเด็กน้อยว่าฟ้าวเอาหลังคาลง เพราะว่าย้านลมอุ้มหลังคาขึ้นมา เนาะ เออ เอา บัดนี้ขยับกันมาฟัง บัดนี้ยับเข้ามาใกล้ ยับเข้ามาใกล้พี่น้อง ยับเข้ามาใกล้ บัดนี้เว้าฝัน ปู่ร้อยเอ็ดล่าสุด หลังจากที่เพิ่นปล่อยตัวเลขทุกชุด ทุกชุด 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 ออกมาแล้ว ชุดสองตัวล่างสี่หาง ชุดสามตัวบนหนึ่งหาง แล้วก็เลขหมายเลขทะเบียนหนึ่งชุด บัดนี้เพิ่นฝันว่าจั่งซี้บัด แต่เพิ่นก็เว้าอยู่ดอกน้อย คันปู่สิเว้าฝันเนี่ย เอฟซีสิว่าเลขมันหลายโตขึ้นมาบ่ แอดก็เลยบอกว่า โอ้ย เว้าโลดปู่ ว่าซั่น เพิ่นบ่ว่าดอกหลายโต เพิ่นว่าย้านแต่เลขบ่ถืก คันมันออกมาปู่บ่เว้าสู่ฟังเนี่ย คันเลขออกโตที่ปู่กำลังสิเว้าในขณะนี้เนี่ย ถือว่าเอฟซีก็พลาด
เอา เพิ่นฝันเป็นตัวเลขบ่ ฝันจังได๋
บ่ฝันเป็นตัวเลข แต่ว่าฝันเป็นความดังที่สิเว้าต่อไปนี้ อ๋อ วันต่อไป เพิ่นฝันว่าจั่งซี้ คืนวันโกน เพิ่นฝัน ก่อนวันพระมื้อหนึ่ง
วันโกนกับมื้อวาน
มื้อวานนี่เพิ่นฝัน เพิ่นบอกว่าน้อย โอ้ย คือแตกแซวๆ แต่เนาะทั้งนอกเนาะ เพิ่นว่าน้อย ปู่ฝันจังซี่ อยู่ไสล่ะ ออกไปเบิ่งโน่ เป็นหยังคือไห้ แต่เป็นจังไดกัน จังไดแบบใด เพิ่นว่าน้อย ปู่คือฝันจังซี่ มันหมายความว่าจังไดน้อย พิจารณาเอาเด้อ ปู่ก็บ่ได้มั่นใจว่าสิเป็นตัวเลขตัวเบอร์ดอก หรือมันสิเป็นตัวเลขบ่ หรือสิบ่เป็น หรือในกรณีจังไดก็ให้เอฟซีวิเคราะห์พินิจพิจารณาเอาเด้อน้อยเด้อ ก็เว้าตามปู่เว้าหั่นล่ะ ถ้าสมมุติว่าปู่บ่เว้าฝันมื้อนี้ ถ้ามันออกมาในลักษณะนี้ มันสิเป็นการพลาดโอกาสของเอฟซี กะเตีย คาเตียมันบ่ออกแล้วก็แล้วไป แต่ว่าอันนี้เว้าไว้ให้ฟัง เพิ่นฝันว่าจั่งซี้ เพิ่นฝันว่ามีคนกำเงินมาให้อยู่ในถุงน่ะ 100 บาท เนี่ย กำถุงเงินจังซี้ ถุงเงินนี่สิเป็นคล้ายๆ ผ้าบางๆ คือผ้ามุ้ง
ผ้ามุ้งคือจังถุงใส่ทองนี่บ่
แต่ว่า เป็นคือผ้ามุ้งแต่ว่าผ้าที่ว่านี่ คือจังเขาเจ้าเฮ็ดของชำร่วยนะในงานนั้นงานนี้นะ
นั่นล่ะนั่นล่ะอืม
เป็นลายดอกสีทอง ใส่เงินอยู่ในหั่นเอาปู่เงิน100ผู้ขามาถวาย
อืม
ว่าซั่นในนิมิตเพิ่นนี่
อืม
เงิน100ผู้ขามาถวายว่าซั่นเด้ให้ปูปั๊บ พอดีเด้ให้แล้วปู่ก็จับเอาปั๊บ ปู่ก็เลยมาพีออกเบิ่ง พีห่อผ้าสีทองนั่นล่ะ พีออกเบิ่งบัดพีออกเบิ่งแล้วเป็นแบงค์50มันสิ
เอาคือว่าเงิน100ซั่น
เอาเงินถวายน่ะเป็นเงินเหรียญเต็มอยู่นี่ เดมาให้ปู่100แต่ว่าบัดปู่รับมาแล้ว
อืม
เนาะปู่ก็เลยพีเบิ่ง
อืม
เงินเหรียญน่ะอยู่ในพกผ้าน่ะ ผ้าสีทองน่ะ เป็นแบงค์50ใบหนึ่ง
แม่นหยังน้อบาด
สิว่าจังได พิจารณาเอาเด้อหน่อยเด้อว่าซั่น ว่าเพิ่นว่ามันก็เป็นไปได้เลขมันมีบนมีล่างเนาะ เลขมันมีบนมีล่างมีเลขหน้าเลขท้ายเลขอีหยังทุกสิ่งทุกอย่างล่ะวันต่อไป เนี่ยจำไว้ว่าฝันนี่เพิ่นฝันจังซี่แต่ว่ามันสิเกี่ยวกับตัวเลขซุ่มเก่าบ่หรือจังไดก็บ่จักอันนี้ก็ได้ เพิ่นเว้าจังไดเฮาก็มาเว้าต่อกันไปจังซั่นแต่ว่าเป็นตาดีใจนำแต่เพิ่นว่า งวดสิฮอดเนี่ย คันแก้บนน่ะ FC สิเอาดอกผลไม้มาผู้ละรสว่าซั่น
อืม
อ่าขนคิงลูกเด้
เพิ่นว่าจังซั่น ว่าคือว่าจังซั่นปู่เลขมันถูกแล้วบ่นี่คือสิพากันลังวื่นๆมาแล้วซั่นดอก
อืม
เพิ่นสิเอามาอยู่ว่าซั่น
ผู้ว่าน่ะ
มื้อนั้นคนมาคนจะมาบนหลายให้พ่อจำยกขันบนให้เทิง FC ฝากมาให้บนให้ก็หลาย
แม่นจ้ะ
บนเนาะมีเจ้าหนึ่งบาดนี้
อืม
สิเว้าสู่ฟัง เจ้าหนึ่ง ไปสอบไสบ่เคยติดเด้
เออ
ไปสอบไสเพิ่นว่าหนูไปสอบไสสอบข้าราชการไสน่ะ
เออ
บ่ติดอันดับนำเขาจักเทื่อ
ค่ะ แล้วเป็นไงบัดนี้
นี่ยกตัวอย่าง
เออ
อันนี้อย่าว่าเอาเขาเจ้ามาขายมาหยังเนาะอันนี้
เว้าสู่กันฟัง
เอาเว้าสู่กันฟัง
จ้ะ
เนี่ยมาบนปู่นี่ล่ะ
อืม
มาบนปู่ดอนม่วงนี่ล่ะ
อืมเอาอีกแล้ว
ไปบนข้าราชการไสบ่ติดที่นำเขาจังซี่นะ
จักปีแล้วหลายปีแล้วเด้
หลายปีแล้ว
อืม
ก็เลยฝาก
บุญพารวย
บุญพารวยนี่ไปบนให้แอดก็เลยไปบนให้
จ้ะ
เมื่อที่ไปเบิ่งสถานที่ที่ปู่ร้อยเอ็ดบอกไปแก้บน
ก่อน ก่อนบวงสรวง1 วันเนาะ
ล่ะก่อนบวงสรวง1วัน
อืม
พอดีไปบนให้มื้อรุ่นมาได้รับข่าวดีทันที
เออ
ติดอันดับ2
บ้า
คนเท่าไหร่
ประมาณ700-800ได้ยินเพิ่นว่า
คน 700-800 คนติดอันดับ2ว่าซั่นอันนี้สิแม่นความจริงความเท็จอีหยังหรือเพิ่นเว้าจังไดอันนี้ก็บ่รู้จักแต่ว่าอันนี้เรื่องจริงแต่ว่าบารมีปู่ดอนม่วงสาธุมาคักมาแน่
จ้ะ เพิ่น โอ้ยมันขนคิงลูกนะ ค่ะ อีหลีค่ะ
ปู่ร้อยเอ็ดยังเว้าอีกหลายอย่างสำหรับเรื่องปู่ดอนม่วงนี่
จ้ะ
เว้าเรื่องเล่าเว้าอีกละเป็นแต่เว้าต่อว่าคือยาวแต่ FC อยากฟังบ่มันเขาเจ้าอยากทุบโทรศัพท์แล้วบ่
15 นาที
สิเว้าต่อให้ฟังเขาเจ้ามั่นใจว่า FC สิฟังจบ
จบค่ะเพราะว่าเพิ่นอยากฟังอยู่
ว่านี่ ปู่ร้อยเอ็ดเคยเว้าไว้ว่า ระดับผู้ว่าราชการก็มาบน
ผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะ
ปู่แนะนำปู่บอกว่า
จ้ะ
ตั้งแต่สมัยเพิ่นยังบ่ได้เป็นผู้ว่าราชการ
ค่ะ
พอดีมาบนบ่ติดผู้ว่าราชการ
นะ
ได้มาแก้บนบักอย่างไงคือกัน
สุดยอดเลยค่ะ
เพราะว่าเพิ่นมัก โอ้บารมีเพิ่นหลายอยู่ดี
บ่แม่นว่าแต่ผู้ว่าได้ยินข่าวว่าฮอดสส
สสผู้ใหญ่บ้านเอาที่แน่ๆเนาะเอาที่แน่ที่ล่าสุดนี่
อืม
ที่ล่าสุดเพิ่นไปบนในผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
เนาะ
อืม
เพิ่นผู้ใหญ่บ้านไปไหว้เพิ่นบอกว่าปู่มีหม่องใดบนเป็นผู้ใหญ่บ้านให้แนวซั่น
จ้ะ
ปู่เพิ่นก็บ่ได้มาสถานที่นั่นดอก
อืม
ปู่เพิ่นแค่บอกว่า ปู่โนนม่วงเอ้ยลูกหลานเพิ่นฝากบนเป็นผู้ใหญ่บ้านเด้อคันได้เปลี่ยนเขาสิมาแก้บนหมอลำว่าซั่น
เสียดเขาแค่2 คะแนนมาแม่นบ่ได้ยิน
ชนะ2 คะแนน
พุ่นน่ะโอ้สุดยอดอีหลีเด้อ
เด้อ
เฉียดฉิวเลยตัวนี้
แม่น
เฉียดฉิวทั้งๆที่ผู้ใหญ่เก่าเนี่ยทำผลงานไว้ดีมาก ผู้ใหญ่เก่าเขาเด้
ค่ะ
ผู้ใหญ่เก่าทำผลงานทำอะไรไว้ดีมาก
ขนาดทำดีเด้
ผู้ใดลูกบ้านผู้ใดก็ว่าจังไดผู้ใหญ่เก่าได้เป็นแน่นอน เพราะว่าผลงานดีมาก
จ้ะ
ไม่ได้ซื้อเสียงแม้แต่บาทเดียว
ไม่
ชนะ2 คะแนน
อืม
ล่มสร้างต้น
ที่ไปบนเนี่ย ผู้ที่ไปบนเนี่ยชนะแค่2 คะแนน
ลักษณะ2 คะแนนได้เมื่อนั้นน่ะย่ำกองย่ำมือเศร้าเนี่ย ได้เขียวขึ้นมาแก้บน
เออ
ยามมื้อเช้า
เฮ้ยผลขิงลูก
บ่แม่นธรรมดาก็ยังบอกว่าบารมีปู่โนนม่วง
สุดยอดอีหลี
ปู่ร้อยเอ็ดยังเว้าไปอีกหลายอย่างอยู่อาจสิถึงชั่วโมงคลิปนี้
คนแห่งจมอยู่คือนานเว้าจ้าอยากเห็นตัวเลขอยู่
เอาซ้ำนี่ล่ะ
เนาะเอา
เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังอีกคอมเมนต์กันมาคันอยากฟังประวัติของปู่ร้อยเอ็ดคอมเมนต์กันมาบ่แม่นประวัติปู่ร้อยเอ็ดเด้ประวัติปู่ร้อยเอ็ดพูดปู่ดอนม่วง
ค่ะ
ว่าเปลี่ยนจังไหนแน่ว่ามีผู้ใดเนี่ยเราเว้าสู่ฟังโดยละเอียดเว้าแล้วเว้าไปนำทั้งฟังทั้งคนที่ลูกยาบยาบไปนำ
มือนี่ก็ยังลูกอยู่นี่แล้วมันเป็นยังไงเว้าเรื่องปูนี่ยามแม่
คันเข้าไปในบริเวณวัดเนี่ยขนหัวลูกวาบล่มวื้อมาเลยคันลูกศิษย์ลูกหาลูกเผืองลูกเตี้ยนที่เข้าไป
เอ้ย
เนี่ย
เพิ่นมาต้อนรับหนู
เข้าไปมื้อแรกเด้อสิเว้าให้ฟังบ่น่าเชื่อเลข173น่ะ หลังจากที่ปู่ร้อยเอ็ดน่ะ
เออ
ปล่อยไปแล้ว น้อยไปเบิ่งสถานที่ดูว่าซั่น
อืม
ไปเบิ่งสถานที่ดูแม่นบ่เพิ่นที่จริงแล้วมันเป็นเลขฝันจิตนิมนต์จิตนิมนต์แม่นบ่
เธอยังบ่ได้ไป
เลขทะเบียนรถ
จุดธูปก่อนที่ปู่ปล่อยแม่นบ่
ปู่ปล่อยแล้ว
ปู่ปล่อยแล้ว
แล้วเราก็เลยบอกว่าไปเบิ่งหม่องที่แก้บนแน่เด้อ
อ๋อ
นะแต่ว่าเราก็บ่ได้ไปหันดอก
ค่ะ
เราก็บ่ได้ไปหันดอก มันเป็นความบังเอิญที่ว่า พอดีเฮาไปก้มกราบปู่ดอนม่วงก้มกราบลงแล้ว
อืม
เงยหน้าขึ้นมา เลขธูปจุดไว้ตั้งแต่พศใดก็บ่จัก1 37
ก็มาตรงกับปู่คือเก่า
เออ 173
จ้ะ
ตรงกันเป๊ะ ขนคิงลุกยามๆ เอ้ย บ่ไหวแล้ว วันนี้เนี่ย เพราะว่าสิร่วมชั่วโมงแล้วบ่ไหวแล้ว ว่าซั่น
บ่ไหวแล้ว 19 นาทีแล้ว
เออ เอาซั่นละ
เอาคลิปนี้
เอา เอาสู่กันฟัง เดี๋ยวผู้ใดอยากฟังประวัติของปู่ดอนม่วง เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังเด้อ พ่อแม่พี่น้องเด้อ คันผู้ใดอยากฝากให้แอดมินไปบนไปหยังให้ก็หาโอกาสโทรมาหากัน อยากบนข้าราชการบ่ หรือสิอยากบนให้การงานสำเร็จอีหยังต่างๆ นานา ก็โทรมาคุยมาเล่นมาหัว ก็ถือว่าทีมงานเฮานี่เป็นลูกเป็นหลาน เป็นลูกในบ้านบ้านในสวนกัน
ครอบครัว
อย่า บ่ต้องเกรงใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน คือจั่งปู่ร้อยเอ็ดบอกไว้
ค่ะ
เราคือครอบครัวเดียวกัน น้อยเอ้ย เฮาคือครอบครัวเดียวกัน ผู้ที่ร่วมบุญเฮามาน่ะ เขาเป็นครอบครัวเฮาแล้วนี่ ตั้งแต่ภพใดภูมิใดชาติปางใด
แม่น
จักแต่ชาติปางใด
ค่ะ
คนอยู่ซื่อๆ สิมาร่วมกันบ่ได้เด้
แม่น
มันต้องมีบุญร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อน เอาซ้ำนี่ล่ะ กำลังสิชั่วโมงแล้ว
<laughs>